แกะกล่องเสร็จแล้วให้ขีดค่าฉีกทิ้งกรีดหรืออะไรก็ได้
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ตรงข้อมูลของเราอะ
ครับ
มันหาย
เผ็ดมันส์บันเทิง
เตือนภัยกันนิดนึง เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเขามาทุกรูปแบบจริง ๆ นะครับผมถึงขนาดพี่อั้มพัชราภายังโดนอ่ะเออคือ
ไม่แต่รูปแบบนี้ปอจะบอกว่ามันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว
ครับ
แล้วหายไปมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ๋อเหรอก่อนหน้านี้ก็มีแบบนี้เหรอ
มีฉันโดนมาแล้วจ้ะ
อ๋อคือ
มีมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วหายไปแล้วมาเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่ตอนนี้
กลับมาอีก
เราจับทางคอลเซ็นเตอร์ได้
อ่า
มันวนกลับมาอีก
วนกลับมาอีก วิธีการก็คือพี่อ้ำเขาเล่านะครับว่าคือมีเหมือนแบบบริษัทส่งของอ่ะ
อ่า
มาแบบมาหน้าบ้านเลย ถึงหน้าบ้านแล้วบอกว่า อ๋อเนี่ยมีสั่งพัสดุไป
อ่าฮะ
ราคาเท่านี้เก็บเงินปลายทาง
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็ทำหลายครั้งแล้วด้วยนะครับ ซึ่งที่บ้านของพี่อ้ำเนี่ยเสียรู้ไปสองครั้ง เพราะว่าอ่ะก็นึกนึกว่าคุณอ้ำเป็นคนสั่งแม่บ้านก็แบบจ่ายเงินไป
อ่า แล้วหน้ากล่องเป็นชื่อพี่อ้ำป่ะ
ไม่รู้เลยตอนเนี้ยแต่ว่า
เนี่ยต้องถามเพราะตอนเนี้ยแพทจะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้
อืม
คือเวลาเราเวลาเราได้กล่องพัสดุมาใช่ไหม
ครับ
เราจะแกะ แล้วเราก็จะเห็นของเราก็จะทิ้งกล่อง
อืม
โดยที่ชื่อเราเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่เราอะ
อืม
อยู่หน้ากล่อง
ใช่
เสร็จคนเก็บของอะเหมือนแบบว่าพวกเก็บของเก่าหรืออะไรมาเขาก็เอากล่องพวกนั้นไปแล้วมิจฉาชีพพวกเนี้ยมันไปขอซื้อกล่องพวกนี้
เห็น อืม อื
ที่ร้านขายของเก่าที่พวกร้านขายของเก่าอะ
ม อ่า
แล้วนั่นคือสาเหตุว่าทำไมมันถึงมีทั้งชื่อเรา
มีข้อมูล
ส่งมาถูกบ้านได้อย่างไร
เพราะมันมีหมดเลยนะที่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร มีครบเลยเอาไปใช้งานได้ต่อ
ตอนนี้เขาเลยบอกว่าเวลาคุณแกะกล่องเสร็จแล้วให้ขีดค่าฉีกทิ้งกรีดหรืออะไรก็ได้
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้ตรงข้อมูลของเราอะ
ครับ
มันหาย
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีที่ ลำปางเหนือจังหวัดอะไรสักอย่างเพิ่งจะมีโพสต์ว่า ลูกชายสั่งของจริงแต่เป็นรองเท้ารองเท้าผ้าใบ
อืม ครับ
อยู่ดีๆก็มีเนี่ยแหละเป็น messenger มาบอกว่ากล่องสี่ร้อยกว่าบาท
อ่า
เสร็จคนที่สั่งอ่ะเขาไม่ได้อยู่ปรากฏพี่ชายรับให้แกะออกมาเป็นรองเท้าแตะคู่ละร้อย
อ่า เอา
แต่ตัวเองอ่ะถูกจ่ายไปสี่ร้อยแต่ถามว่าหน้ากล่องน่ะชื่อใครชื่อเรา
เออ
ซึ่งเราก็เลยไม่ได้เอะใจไงเพราะเรามีการสั่งจริงๆ
ครับผม
เนี่ย
ทีนี้ก็ต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวนี้มาทุกรูปแบบเลย
จะระวังยังไงอ่ะ เพราะบางทีหนึ่งถ้าคุณสั่งเลยคุณต้องสั่งแม่บ้าน
อ่า
สั่งคนที่บ้านว่าเราไม่เคยสั่งแบบเก็บเงินปลายทาง
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเก็บเงินปลายทางมาให้ตีคืนไปก่อน
ครับ
หรือ อันนี้ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเจ้าของแบรนด์หรือว่าพวกขนส่งอ่ะอาจจะต้องยอมให้ลูกค้า
แกะดู
แกะกล่องดู
ว่าของมาถึงมือจริง
แล้วถ้า
ๆ แล้ว
เพราะถ้าเป็นใช่ของเราเราเอา แกะกล่องมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว
อ่า
มีปัญหาอยู่ที่แบบอันนี้ฉันไม่ใช่ของฉันฉันไม่ได้สั่งของเสียหาย
นี่ไง
เออ
คือมันต้องให้แกะไม่งั้นน่ะคนจะยอมจ่ายตังค์ได้ยังไง
นั่นแหละ
ตอนนี้กลายเป็นว่าระบบขนส่งที่เก็บเงินปลายทางเดี๋ยวจะมีปัญหาอีก
ลวนแล้วตอนเนี้ย
คนก็จะไม่ส่งไม่อยากเก็บโอนตังบางทีก็ไม่ได้ของอีก
อืม
อ่ะแล้วอย่างนี้ใครอ่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง